3 เคล็ดลับทำเงินตอนนอน ถ้าวันนี้คุณทำเงินตอนนอนไม่ได้ คุณจะเป็นคนที่รวยได้ยาก เพราะคนรวยทุกคน เศรษฐีทุกคน คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน เขาสามารถสร้างเงินได้ทั้งตอนนอนและตอนตื่น และวันนี้ถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถทำเงินตอนนอนได้ 1. คุณต้องมีตัวตน คุณต้องมี personal brand เพราะการที่คุณมีตัวตน มี personal brand มันจะทำให้คุณสามารถสร้างเงินทำเงินตอนที่คุณยังหลับได้ คุณต้องทำให้คนรู้จักคุณ ทำให้คนจำคุณได้ จำชื่อคุณได้ จำหน้าคุณได้ จำว่าคุณเป็นเจ้าของสินค้าอะไร คุณขายอะไร ด้วยการเอาตัวเองมาออกกล้องมาออกสื่อของคุณ ด้วยการทำให้คนเห็นคุณบ่อยๆ เห็นคุณซ้ำๆ เมื่อคนเห็นคุณบ่อยๆ เห็นคุณซ้ำๆ เขาจะจำคุณได้ จำชื่อคุณได้ จำเสียงคุณได้ จำหน้าคุณได้ และจำว่าคุณขายสินค้าอะไร และจำได้ว่าคุณเป็นเจ้าของสินค้าอะไร เป็นเจ้าของแบรนด์อะไร การที่คุณไม่มีตัวตน ไม่มี personal brand คนจำคุณไม่ได้ มันจะทำให้คุณต้องเหนื่อยในการที่จะต้องตื่นขึ้นมาเพื่อเอาแรงไปแลกกับเงินทุกวันทุกวัน แต่ถ้าวันนี้คุณมีตัวตน มี personal brand คนจำคุณได้ มันจะทำให้คุณขายสินค้าได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลุกขึ้นมาทำทุกวัน 2. คุณต้องออกมาทำคลิปแก้ปัญหาให้กับผู้คน ปัญหาที่เร่งด่วน ปัญหาที่คนต้องการจะแก้ ออกมาทำคลิปทำคอนเทนต์เรื่องที่คนอยากรู้ เรื่องที่คนสนใจ ออกมาให้ความรู้กับเขาเรื่องนั้นซ้ำๆซ้ำๆเพื่อทำให้เขารู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ให้คุณออกมาทำเรื่องนั้นซ้ำๆจนกว่าลูกค้าจะจำคุณได้ จนกว่าว่าคนจะจำคุณได้ เพราะวันนี้ personal brand มันคือความไว้ใจ เมื่อไรที่เขาไว้ใจเชื่อใจคุณ เมื่อคุณขายสินค้าอะไร เดี๋ยวเขาจะไปซื้อเอง มันจึงทำให้คุณทำเงินได้ทั้งเวลาหลับและเวลาตื่น 3. ให้คุณทำคลิปขายบวกปิดการขาย เพราะวันนี้คุณสร้าง personal brand คุณสร้างตัวตน คุณทำให้คนรู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ เรื่องอะไร คุณออกมาแก้ปัญหาอะไรให้กับเขา และคุณขายสินค้าอะไร เมื่อคุณทำคลิปขายป้ายยาบวกกับ offer โปรโมชั่นที่เขาจะได้รับถ้าเขาซื้อในคลิปคุณ มันจะทำให้คุณปิดการขายได้ และที่สำคัญคือคลิปนั้นมันจะสร้างเงินให้กับคุณตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเวลาหลับและเวลาตื่น และยุคนี้เป็นยุคออนไลน์ คุณต้องใช้ออนไลน์ใช้โซเชียลในการสร้างระบบสร้างธุรกิจของคุณ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถทำเงินได้ทั้งเวลาหลับและเวลาตื่น ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จเร็ว และสร้างเงินได้ทั้งเวลาหลับและเวลาตื่น ให้เอา 3 เคล็ดลับที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ไปลงมือทำ อยากเรียนรู้วิธีการสร้างเงินง่ายๆ กด follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ